สวัสดีจ้าวันนี้เราจะมาทำซุปเห็ดกันนะคะ ง่ายๆ เป็นซุปเห็ดฟางนะคะ ก่อนอื่นก็ล้างแล้วก็หั่นเห็ดไปต้มก่อนจ้า อันนี้ก็ใส่เห็ดลงไปต้มแล้วนะคะ เดี๋ยวต้มไว้ประมาณสักสิบนาทีหรือว่าให้เห็ดมันแบบพอจะนิ่มๆต้มให้เห็ดสุกก่อนนะ ลืมถ่ายเลยจ้ะคั่วหอมกระเทียมพริกนะคะ พอดีชีฟ้านี้แค่อันเดียวเม็ดเดียวก็เลยใส่พริกขี้หนูด้วย แล้วก็เราไปใส่ผักชีฝรั่งสับ แบบนี้ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จ มีมะนาวนะคะ น้ำตาล น้ำปลาขวดใหญ่ แล้วก็น้ำปลาร้าจ้าเห็นไหมว้ายน้ำปลาร้านะคะอ่ะมาลองปรุงกันเลย ว้าวป๊าด อะไรก็ร่วงหล่น ลองดู น้ำมะนาวบีบไป มีอะไรไม่พลาดบ้าง ไม่มี น้ำตาลไปจ้ะ เดี๋ยวลองชิมเบิ่ง น้ำปลาร้าบึมมาก ซุปเห็ดง่ายๆแต่ว่าเราทำดูยากมาก มันต้องเค็มแน่ อุ๊ยอร่อยเค็มไปนิด น้ำตาลหน่อย ไปหน่อย <laughs> เสร็จแล้ว ซุปเห็ด ปลาร้าล้นเลย ลืมจ้าลืม ลืมใส่ ข้าวคั่วจ้า นี่จะมาใส่ตามหลังได้เนาะ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าเข้าร่วมกันค่ะ แบบนี้เลย นะแซ่บๆน้ำกันจ้า อร่อยนะคะ อันนี้ชิมแล้วอร่อยมาก ทุกคนไปลองทำตามได้นะคะ มาจากอันนี้เดี๋ยวเก็บก่อน อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงของเรานะคะ มีมะนาวนะมะนาวอุ๊ยแต่บางแสง